ตี 5 ครึ่งวันนี้นะครับ หน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับ ที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ อตก. 3 นนทบุรีนะครับ เริ่มคู่แรกเที่ยง 15 นาที ทางช่อง PPTV 36 นะครับ วันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคย สำหรับ 4 คู่วันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกัน พร้อมกับมวยรักมวยชอบที่ดูแล้ววิเคราะห์วิจารณ์ได้ประมาณนี้นะครับ เปิดหัวด้วยศรีธนญชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยว 116 ปอนด์นะครับ เจอกับเพชรน้องโฟน นอนวัดยิม 116 ปอนด์เท่ากันนะครับ เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาขาดคนละจุด 1 ก็สบายๆ ไม่มีปัญหานะครับ ฝีมือกระดูกประสบการณ์จะอยู่ที่เพชรน้องโฟนนะครับ แต่ฝีมือกำลังสดแรงมีในเหนียวเลยก็คือศรีธนญชัย แหมชั่วโมงนี้สภาพร่างกายนะครับ โดนต่อโดนทีต่อที ผมยังชอบที่ศรีธนญชัย แล้วก็ได้ชกกลางวันด้วย เหมือนเป็นบรรยากาศที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วนะ ผมมองว่าน้ำหนักนี้ก็บีบไม่เยอะ ยังชอบที่ศรีธนญชัยนะ ซื้อสภาพร่างกาย ซื้อความสดความต่อเนื่องไป ส่วนคู่ที่ 2 ครับ ปิ่นสยาม ศิษย์บอลสกล 132 มาลดไปจุด 7 นะครับ แต่ไม่ได้ลดนะครับ ก็ตั้งไว้ให้อินทรีดำ ก๋วยบางคอแหลม หรือว่าเพชรบุญอุ้มนะครับ ลดลงมาหา เพราะว่ามา 135.2 ก็เท่ากับว่าอินทรีดำเนี่ยวันนี้มาลดแค่ 2 ปอนด์ครึ่งเท่านั้น แต่ 2 ปอนด์ครึ่งกับการชกตอนเที่ยงก็ดูแล้วน่าจะมีปัญหาไม่มากก็น้อยนะ เป็นมวยที่ต้องใช้กำลังใช้แรง วันนี้เจอกับปิ่นสยามที่ฝีมือดีกำลังสดแรงเลยนะ วันนี้ก็ต้องเล่นฝีมือต้นๆนะ ปิ่นสยามฝีมือดีกว่านะ ยังไงต้นๆก็ทางมวยก็ต้องไปก่อนอยู่แล้ว ส่วนคู่ที่ 3 ครับ เบลาดิน ส.พูลสวัสดิ์ หรือว่าแสงมรกตนะครับ 123 ปอนด์มาลด 1 ปอนด์นะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยก็ไปลดมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย เหลือแค่จุด 1 จุด 2 เท่านั้นก็สบายๆ เจอกับหยกมรกตป๋าโดอยุธยานะครับ หรือว่าหยกมรกตวสังประภัยเดิมนะครับ ไฟต์นี้ก็มาเก็บตัวอยู่พอหลักบุญนะครับ ก็มา 123.3 ลดจุด 3 ก็ดูแล้วน่าจะสบายๆ คู่นี้จังหวะฝีมือจะอยู่ที่หยกมรกตนะ ลูกบู๊ลูกสู้จะอยู่ที่เบลลาดินนะ ต้นๆผมว่าน่าลุ้นที่หยกมรกตไปก่อน ฝีมือดีจังหวะดี แล้วก็มาอยู่ที่พอหลักบุญเนี่ย คู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะนะ ก็ดูแล้วน่าจะขยับมาตรฐานขึ้นมาให้ดีกว่าเดิมจากไฟต์ก่อนๆได้นะครับ ส่วนคู่ที่ 4 หลังคู่เอกนะครับ ซ้ายนครนายกหนุ่มศาลายาเจอกับศิลปะไทยก๋วยบางคอแหลมหรือว่าศิษย์พนมทองเหมือนกันนะครับ 120 ปอนด์นะ ซ้ายนครเนี่ยมาสอบลดไปจุด 9 นะครับ ก่อนที่ไปเข้าห้องน้ำมา มาชั่งอีกทีเหลือจุด 6 ส่วนหน้าศิลปะไทยครับ 120 ปอนด์ก็มาพอดีเลย เพราะว่าน้ำใส่กางเกงในเกิน พอถอดกางเกงในชั่งตัวเปล่าก็ผ่านสบายนะครับ คู่นี้เนี่ยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ผมว่ากระดูกประสบการณ์แล้วก็ความเด็ดขาดจะอยู่ที่ศิลปะไทยนะ ช่วงหลังซ้ายนครก็มีแผ่วให้เห็นกันบ่อยๆนะ ผมว่ายังไงศิลปะไทยนะได้ลุ้นยาวๆนะครับ ผมก็น่าลุ้นน่ารองน่าเชียร์ไว้ เอาไว้ออกตัวกันได้นะครับ ฝากไว้ 4 ตัววันนี้นะครับ ก็ชอบศรีธนญชัย ปิ่นสยาม หยกมรกต แล้วก็ศิลปะไทยปิดท้ายวันนี้นะครับ ในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 รวมไปถึง Facebook Muaythai2000 เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ